สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai Channel นะคะค่ะ คือเอ่อพอดีมีประสบการณ์ใหม่ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตอนนี้ดิฉันอาบน้ำแล้วก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ คือ เมื่อกี้ต้มต้มโจ๊กค่ะ ต้มโจ๊กนะ แล้วก็เป็นโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปอะค่ะ แล้วก็มันหลุดมือค่ะ มันก็เลย เอ่อลวกเข้าที่เข้าที่นี่นะ เข้าที่อ่าที่เห็นแดงๆเนี่ยนะคะ แล้วก็มาที่ที่ตรงนี้ด้วยค่ะ ที่ตรงนี้ แล้วก็ที่ขอโทษนะคะ ที่ที่ตรงนี้ ค่ะ แล้วแล้วที่เห็นมันจางลงเพราะว่า เอ่อพอตั้งสติได้ค่ะ อย่างที่คนโบราณบอกค่ะ รีบไปเอายาสีฟันเลยนะ ยาสีฟันเลยค่ะ ค่ะ รีบทาเลยค่ะอืม ดีว่าแบบ ใช้ได้ผลจริงค่ะ นี่นี่จางลงแล้วไม่งั้นนี่เป็นแผลพุพองแน่นอนค่ะ นี่นะคะ มันเริ่มเริ่มจางลงละจากที่แดงมากๆ มันร้อนเป็นไฟเลยค่ะค่ะโหเลยเชื่อเลยว่าหืมคนที่โดนแล้วก็มันเป็นเอ่อถ้าถ้าถ้าเอาเอ่อ ยาสีฟันทาไม่ทันนะคะ พอดีไม่ได้ปลูกเอ่อว่านหางจระเข้อะค่ะ ไม่งั้นนี่จะเป็นแผลพุพองเป็นตุ่มน้ำเหลืองน้ำหนองเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ในในทันใดตอนที่ไปเช็ดที่ ตัวโจ๊กหล่นที่พื้นนะคะ ขณะที่เห็นนะคะ เช็ด ทำความสะอาดนะคะ ก็นึกถึงแบบ เอ๊ะเราคงเคยอดีตชาติเราคงเคยทำกรรม เกี่ยวกับ อะไรสักอย่างนะคะที่เกี่ยวกับทำให้เราต้องมารับผลกรรมก็คือโดนน้ำร้อนลวกนะคะ ปกติดิฉันถือโจ๊กถือมาม่ากึ่งสำเร็จรูปดิฉันไม่หลุดมืออย่างนี้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยแบบว่าอ่ะมันหลุดมืออย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบค่ะ ก็บอกกับเขาค่ะ มองไม่เห็นเขาหรอกนะคะ เขาอาจจะเป็นจิตวิญญาณก็บอกเขาว่า เวรกรรมใดที่เคยทำกับเขาไว้แล้ว ตอนนี้ก็รับกรรมแล้วนะคะค่ะ แล้วก็สำนึกผิดด้วยจิตหยาบสำนึกบาปด้วยจิตวิญญาณนะคะค่ะ ก็ขออโหสิกรรมค่ะ ก็ถ้าใครเจอแบบดิฉันก็รีบเลยนะคะค่ะรีบเอา ว่านหางจระเข้ถ้าท่านมีหรือว่ายาสีฟันเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะทาต่อเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้มันร้อนยิ่งกว่านี้แล้วตอนนี้มันเริ่ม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 เย็นลงละ แล้วเดี๋ยวจะทาซ้ำไปอีกนะคะ แต่พอมันหาย หายดีแล้วค่ะ อย่าอย่าทายาสีฟันนอนหลับนะคะ เปื้อนผ้าห่มอะไรพวกนี้มันเดี๋ยวมดขึ้นเพราะมันหวานนะคะค่ะ อันนี้ก็ ค่ะ ดิฉัน ก็เลยอ่ารีบบอกให้ให้ทราบเป็นประสบการณ์ที่ตรงเลยนะคะค่ะค่ะโอเคค่ะ วันนี้ก็อันนี้ก็น่าสดดิฉันเช่นกันนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ